สวัสดีครับโปรช็อปสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ที่ Titleist National Fitting Center ที่ธนาซิตี้นะครับ วันนี้ผมมา ให้โปรไก่ช่วยผมหน่อยว่า ผมอยากตีมากเลยเนี่ยผมมา Titleist TSR 234 นะครับโปร
ครับ
ตัวไหนเหมาะกับบอสครับโปร
โอเค จริงๆแล้วอ่ะ2 3 4อ่ะสเปคที่เราคุยกันไว้อ่ะ
ครับ
นั่นคือเราก็ต้องมาเลือกเนาะ
ครับ
ว่าจริงๆว่าแบบไหนเหมาะ ถ้าเกิดโดยปกติ process ของการทำ fitting เนี่ยแน่นอนลูกค้าควรจะเอา driver ของตัวเองมา ในความหมายของ
ครับผม
driver ของตัวเองมันก็เหมือนอาจจะเป็น 2 หรือ 3 หรือ 4 แต่วันนี้เราจะใช้ของ Titleist ล้วนนั่นคือถ้าเราลองทั้ง
ครับผม
3 ตัว หรือว่า 3 ตัวแล้วเรายังลองทุก loft เนี่ยเราจะมองเห็นภาพเลยว่าจริงๆแล้วที่เอามากับสิ่งที่ทำให้
ครับ ครับ
รุ่นไหนเหมาะ นั่นคือแน่นอนทุกการ fitting เราควรจะรู้ก่อนว่านักกอล์ฟอ่ะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทางหรือระยะทาง
ครับผม
เช่นบางคนบอกว่าโอเคผมยัง ต้องการระยะทางอยู่ เราก็จะเริ่มดูว่าความเร็วลูกกอล์ฟของคุณเป็นยังไง พอปรับเปลี่ยนให้มันเพิ่มขึ้นได้ไหม
ครับผม
สองคือถ้าเกิดคุณเสียทิศทางในรูปแบบการเสียทิศทาง คุณเสียทิศทางแบบนั้นอยู่สม่ำเสมอไหม
อืม
หรือคุณต้องการเปลี่ยนการเสียทิศทางเป็นอีกทางหนึ่งเลย เช่น คุณเคยตีไปทางซ้าย
ครับ
คุณบอกคุณไม่ชอบทางซ้าย คุณอยากได้ทางขวานี่คือถ้ามันไปทางขวาได้
อืม
นั่นหมายถึงเราปิดประตูที่ทางซ้ายมันจะไปซะ มันก็กลายเป็นลูกตรงหรือไปทางขวา เวลาข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้น
ครับผม อืม
หลาย ๆ อย่างมันก็จะตั้งคำถามว่าแฮนดิแคปเท่าไหร่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่แนะนำให้เอาอุปกรณ์ของตัวเองมาครับเพราะ test ครับ ถ้าไม่ได้เอาอุปกรณ์ของตัวเองมา มันจะเหมือนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้กลับไปอ่ะมันเท่ากับไม้เราอยู่ไหม
อื
เพราะถ้าเกิดมันเท่ากันหรือไม้ของคุณมันได้ค่าสูงสุดที่ดีอยู่แล้ว
ม ครับ
เราถ้าอยากจะเปลี่ยนมันก็คือเป็นไอเดียเนาะว่าจะเปลี่ยนเพราะอะไร
ครับผมอืม
มากกว่านะครับ
ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยว่าเอ้ยคุณคิดว่าของคุณตีไกลกว่าของผมไหมล่ะ
อะไรอย่างนั้น
ผมก็เคลมอย่างนี้เลยดีกว่าแต่เราเคลมว่าผมส่วนตัวคือ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ที่บอสใช้ไม้มาคือ
ครับ
ก่อนที่จะมาฟิตเป็น TS2 นะครับผม
ครับ
ก่อน TS2 นี่เก่ามากนะแต่ผมบอกเลยว่าระยะผมขึ้นมาแบบขึ้นจริงๆก็เลยวันเนี้ยอยากลอง
ครับ อ่า ครับ
TSR จริงๆว่า
โอเค
ขึ้นอีกไหม
โอเคได้ครับเพราะว่าอย่างแรกก่อน
อืม
เดี๋ยววันนี้เราคงลองไล่ไปว่า 2 3 4 คุณสมบัติของมันแต่ละรุ่น
ครับ
แตกต่างยังไงทำไมรุ่นนี้เหมาะบอสอีกรุ่นหนึ่งไม่เหมาะล่ะ
อ่า
ทำไมมันสร้างขึ้นมาเพื่อหลาย ๆ สวิงโอเคสวิงหนึ่งควรจะเหมาะกับ 2 อีกสวิงหนึ่งควร 3 หรือ 4 อะไรก็แล้วแต่
ครับ
เพื่อให้เกิดความสมดุลของ เกมกอล์ฟที่ดี
อ่า
นะฮะเดี๋ยวเราคงเริ่มกันเลยไหม
จัดไปเลยครับโอตื่นเต้นมากเลยครับ
โอเค ได้ครับ ดังนั้นคือเดี๋ยวผมจะให้ทดสอบโดยทั่ว ๆ ไปคือความเร็วของบอสเฉลี่ย
ครับ ประมาณ110ครับ110 115 โดยประมาณ
110 โอเคเดี๋ยวเราก็คงจะเริ่มต้นที่หัว 2 ที่ loft 9 องศา
ได้ครับผม
9 เสร็จแล้วเรา โดยส่วนใหญ่เวลาคน club speed ประมาณ 110 ขึ้นเนี่ย
ครับ
ยังไงพี่ก็ต้องใส่ประมาณสัก 65 กรัม Flex X ให้ลองตีก่อน
อ่า
ส่วนความยาวเดี๋ยวเราค่อย adjust กันเนาะว่าให้มันเหมาะยังไงนะครับ
ได้ครับผม
เพราะ process Titleist คือมัน fitting หัว เพื่อหาดีไซน์ของหัวที่เหมาะสม
ครับ
แล้วเราก็เริ่มจะ fitting ก้านเพื่อให้ได้ความยาวประกอบกับ lie angle ที่ดีนี่คือ 2 อย่างรวมกันเสร็จเราคำนวณทิศทางด้วยคอไม้หรือปรับความสูงด้วยคอไม้
ครับ
แล้วเราจะมาจูนว่าทิศทางเราควรจะไปทางซ้ายหรือขวาดีอาจจะด้วย position ของ
อื ม
wedge ที่เรามีการชดเชยกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนั่นคือเดี๋ยวเราเริ่มต้นทดลอง
ครับผม
2 กันเลย
จัดไปครับผม
ครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง 2 9ปุ๊บก่อนหน้านี้ใช้ก้าน
ผมใช้ก่อนหน้านี้ผมใช้ Rogue Max ครับแล้วก็มาเป็น
Rogue Max โอเค
ตอนนี้เป็น Bacillus
โอเค
70X
70x โอเคพอดีว่าถ้าฝั่งอย่างนี้ต้องการน้ำหนักพอสมควร
ครับผม
พอจำความยาวของ
45.25 ครับโอ้
45.25 โอเคเดี๋ยวผมให้ลองนี่ก่อนเลย จริงๆมันเป็นก้านใหม่ที่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้จะโปรโมทก้านนะครับ แต่เราต้องการทดสอบว่าจริงๆแล้วน้ำหนักของ 60 กรัม 6S เนี่ยของยี่ห้อนี้เขาก็จะมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อยก็คือน้ำหนักมันจะใกล้ๆเคียง 70 ผมพยายามจะทำก้านที่ใกล้เคียงกับเราให้มากที่สุดเพราะว่ามันมีความคุ้นเคยเอ๊ะปกติ
ครับผม
flight ball ของโปรสูงกลางต่ำคิดว่ากลางๆโอเคใช้
กลางๆครับผม
loft อะไรอยู่ปกติ
ตอนนี้ใช้ loft 9อยู่ครับผม
โอเคครับกลางๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความยาวที่ 45 นะครับก้านเป็นยี่ห้อหนึ่งเป็น
อืม
Flex X หัวเราใช้ TSR 2 เราทำความยาวก้านที่
ครับ
45 โดยที่ปกติความยาวก้านของเรา standard 45.5 เดี๋ยวเรา
ครับผม
test กันว่าจริงๆความสูงลูกได้ไหมเพราะบางทีน้ำหนักของหัวอาจจะต้องเติมเข้าเรามีระบบเพิ่มน้ำหนักเข้าไปสัก 2 กรัม เพราะเหตุผลคือเราทำมันสั้น แต่เดี๋ยวเราดู ball flight กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับผมครับ
ครับผม
โอ้ feeling ดีมากเลยครับสำหรับหัว TS2 ลูกแรก
ใช่ผมได้ยินเสียงดีมากนะครับ
โอ้โห
โอเค ขออีกสักลูกครับ
TSR
คือธรรมดาเนี่ยแต่ก่อนเราพูดถึงการที่มันมี forgive อะหรือว่าการที่มี CG ต่ำลึกมาข้างหลังบางทีมันอาจจะทำ spin ให้สูง แต่ถ้าเราดู spin กันจริงๆ อย่างลูกแรกเป็นลูก fade ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกสต็อกของเรา
ครับผม
โดยทั่วไป ถ้าเราเห็น spin เราอาจจะตกใจก็คือ spin ขององศา 9 ของ TSR 2 แค่ 2,500 เองครับเมื่อกี้
โอ้
นี่คือมุม landing 36 height 100เนี่ยมันแทบจะเป็น perfect ของสวิงเลยครับนี่คือแบบว่า flight ball คือ carry 288 total 312 ความเร็วไม้ 112 ไมล์ smash factor 1.49 นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ ball speed 168 ขออีกลูกครับ
ได้ครับปอ
อันนี้โปรบอสก็ใช้ speed จริงนะครับของเขาก็คือประมาณตอนนี้ 115 อาจจะเร่งขึ้นได้อีกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ carry เพิ่มขึ้นไปอีก 10 หลา แต่พอดี spin ไม่โชว์นะครับ แต่ ball speed ขึ้นไป 173 ไมล์
โอ้โห
นั่นคือแน่นอนครับ ระยะทางเพิ่มขึ้นพอดีตัวนี้เลข spin มันไม่ขึ้น ผมเข้าใจว่าบอลเนี้ย 173 ไมล์เนี่ย carry คงใกล้ๆ 300 ไปแล้วนะฮะ
ขนลุกเลยครับ <laughs>
ใช่ครับ ผมก็ว่า flight ball ดีมาก ควบคุมทิศทางได้ดีนั่นคืออย่างแรกก่อนด้วยองศา 9 เรา fitting กันดูแบบว่าผิวเผินก่อน เราคงไม่ได้ลงเจาะลึกว่า
ครับ
โอเค Dynamic Line ของ Pro 53 มีสิทธิ์ ที่อาจจะต้องปรับลายนิดๆก็คือก้านตัวนี้มันปรับคอไม้ของเรามันปรับลายได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่า shape ของโปรต้องการไปทางซ้ายหรือขวา คิดง่ายๆ ถ้ามุมลายเราลงแฟลตกว่ามุม lie standard แน่นอนส่วนปลายไม้มันกระดกขึ้น
ครับ
มันมีสิทธิ์เข้าซ้ายทั้งที่เราเป็นคน cut บอลก็ตามนะครับนั่นคือมีโอกาสที่อาจจะต้อง
อืม
adjust line นิดหน่อย ซึ่ง ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าที่ flight ของโปรแล้วไม้ของตัวเองชอบมาก 45.25 เป็นอะไรที่มีไอเดียมากครับ
อื
เพราะมันจะ upright ยากนิดๆแต่ถ้าชอบ
ม
fade มันต้องติด upright หน่อยๆเนาะก้านอะก้านมุมก้านนะครับต้อง upright เพราะตัวเราสูงขนาดนี้เนาะ
หน่อยๆใช่ไหมครับอืม ครับผม
โอเค ขออีกสักบอลหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา test ตัว TSR
ได้ครับผม
3
ตีทุกลูกขนลุกทุกลูกเลยครับเสียงดีมากๆเลย TSR 2เนี่ยครับ
ใช่ครับ เพราะว่าโปรบอสบอกเฉลี่ย 110 ผมว่าไม่น่าจะเฉลี่ย 110 โอเค
<laughs> โอเคครับ
อ่ะเราเพิ่ม carry มันเพิ่มขึ้นแล้ว
ขออนุญาตครับ
นั่นคือ เดี๋ยวเราจะใส่ก้านเดิม
ครับผม
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าแต่ละหัว มีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไง แล้วโปรบอสเหมาะกับหัวที่ องศาเท่าไหร่
ครับผม
โมเดล
โมเดลไหน
TSR 2 3 หรือ 4 กันแน่นะครับ
ได้ครับ
โอเค
ผมตีแล้วผมจะขนลุกอีกรอบไหมเนี่ยครับสำหรับหัวนี้
เดี๋ยวลองดู 3 ครับ ผมว่ามันมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจแน่สำหรับ 3 อ่ะ
พูดแล้วผมตื่นเต้นเลยนะครับโปรไก่
คือผมคิดว่ามัน พอดีว่าในลักษณะของ Tempo Swing นะครับ
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าการ fitting ไม้ต้องฟิตกับโปรหรือว่าคนที่มีความสามารถแฮนดิแคปต่ำเท่านั้น
ครับ
จริงๆ คนที่มีจังหวะนะครับ ไม่ใช่ทิศทางดีนะครับ จังหวะที่ดีก็พอครับ เช่น tempo สม่ำเสมอหน่อย
อื ม
เราไม่ได้พูดถึงคนที่แบบว่าต้องตีแฮนดิแคป-5แล้วหรือ 5 อะไรเงี้ยบวก 3 -3 ถึงจะ
ครับ
fitting ได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆเราต้องการรู้ว่าน้ำหนักไม้ของเราเท่าไหร่ความยาวเราเท่าไหร่รูปทรงของหัวเรารูปทรงไหนดีองศาเท่าไหร่แค่นี้มันก็
อืม ครับ อ่า
fitting ได้แล้วครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองโมเดลของ
เดี๋ยวขอ
3 ดูนะครับ
จัดไปครับโป
โอเค ใช่ โอเค
Feeling ดีนะครับแต่ผมเหมือนแบบ
ชอบ 2ว่ะ
สองจะตีง่ายกว่านิดๆนะฮะ
โอเค ลองตีสักลูกครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมจะใช้แบบว่าเอาผมอาจจะไปเร็วหน่อย
ได้ครับผม
สำหรับโปรอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าจริงๆของโปรอ่ะจริงๆ ก็ไม่ยาก
ได้ครับ
ที่จะใช้เรื่อง line angle ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ดีครับ ถ้าโปรสังเกตเลยก็คือรูปทรงอ่ะที่ aero กว่าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
TSR 2อ่ะสามารถทำความเร็วเท่ากับ TSI
ครับผม
3 แต่ TSR 3นะครับยังรักษาความเร็วของตัวเองได้ดีมาก ถ้าดูจาก
อืม
club speed ก็คือจะขึ้นไปอีกประมาณไมล์หรือ2ไมล์จากการตีนะครับ แต่ตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าโปร สมมุติว่าชอบ2โอเคมันก็คือสามารถจะดีไซน์2ให้ออกมาให้ดีที่สุดกว่านี้ได้นะครับโดยวิธี adjust หรือว่าก้านหรือความยาวก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับผม
แต่ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยคือ3อ่ะ
ครับ
มันจะสามารถ control ได้โดยที่แบบว่ารู้ว่าลูกแรกโปรอาจจะรู้สึกขวามากไปหน่อย
ครับผม
เราควรจะทำยังไงอ่ะเช่นผมสามารถจะปรับลายให้มัน เข้าง่ายกับโปรหน่อย
อืม
เช่นยกตัวอย่าง รูปร่างโปรสูงเนาะ
ครับผม
ดังนั้นคือระบบของการยืนมันอาจจะทำให้ posture ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ดังนั้นคือเดี๋ยวผมขอลอง adjust ให้ line angle มัน upright หน่อย แล้วเดี๋ยวดูว่าจริงๆอ่ะถ้า
ได้ครับ
toe มัน down แล้วออกขวาผมอาจจะต้องทำแค่ความยาวไม้ หรือว่าทำ line angle ดังนั้นคือ TSR 3มันก็สามารถ adjust ได้เหมือน 2 แต่มันจะมีตำแหน่งตัวถ่วง weight ด้านหลังอีก ให้เราสนุกกับมัน
อืม ได้ครับ แสดงว่ามีวาไรตี้ให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับดังนั้นคือแบบมันเหมาะกับทุกสวิง ทั้งที่เป็นก้านเดียวกันนี่แหละครับ
เพราะว่าเมื่อกี้โปรไก่แอบกระซิบหลังกล้องนะครับว่า รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุก เพศทุกวัยเลยนะฮะ
ใช่ มันจะแน่นขึ้น
โอ้โห
มันจะแน่นขึ้นทันที
แน่นมากเลยครับ
ใช่ แล้วมันก็จะ fade นิดๆ ก็คือ line angle อะตอนลงก็ยังลงลายเดิมใช่ไหมครับแต่
ครับผม
spin ลดเหลือ 2,400 จากตอนแรกแบบว่ารู้สึก side spin จะสูงนะครับ ตอนนี้ spin ลดเหลือ 2,400 carry 301 หลา สังเกตได้ ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่าโปรชอบ mid ซ้ายอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง อย่างนั้นคือไอ้ตัว adjust ด้านหลังเนี่ยมันก็จะช่วยโปรอีก ตอนนี้ spin น่ะลดเหลือ 2,600 หลังจากปรับ line angle ตัวเนี้ยให้กับโปร
ครับ
จริงๆแล้ว ถ้าเฉลี่ย PGA อ่ะเขา 44.5 โปรก็จะใช้ไม้ยาวมากนะ ผมว่าโปรของโปรนี้แบบ
ครับผม
ใช้ไม้สั้นนี่แบบว่าโอเคเลย ดังนั้นคือถ้าถามว่ามุมเนี้ย
ครับ
ไหนๆผมทำ fitting เลยสมมติว่าผมดู
อ่าครับผม
2 ผมจะเทียบกับ 2 ตอนนี้
ครับ
club speed ของ 3 เนี่ยไป 119 ไมล์
โอ้กระโดดขึ้นไป4
ใช่
ไมล์เลยนะครับ
ใช่ ball speed 177 ดังนั้นคือ spin rate เหลือ 2,600 มุม attack คือแบบว่า บวกประมาณ 0.4 ผมถือว่า launch 8.5 มันทำให้บอลอ่ะยังไม่โด่งเกินไปนะครับ
ครับผม
ผมจะสร้าง launch มัน ก็คือตัว weight ตัวเนี้ย
ครับผม
พอเวลามันเนี้ยผมสามารถเพิ่มน้ำหนักมัน 2 กรัมได้จากชุด weight ของผมใช่ไหมครับ ซึ่งนักกอล์ฟ ก็จะมีเวลาหลังจากเราทำ fitting แล้ว เราก็สามารถที่จะสั่ง ตามน้ำหนักที่นัก fitter ของ Titleist ครับดีไซน์ออกมานะครับนี่คือเราก็จะเริ่มดูว่าโอเคใน weight ของเรามีบวกลบนะครับ ก็คือลบ2ลบ4แล้วก็บวก2บวก4บวก6นะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มบวกเข้าไป
อืม
2 กรัม
ครับ
กับหัว TSR 3 แน่นอน forgive ช่วยแน่ 1 ก็คือ
น่ากลัวแล้วครับ <laughs>
MOI 2 นั่นคือบางคนชอบ shape ครับ shape บางทีมันเป็นเรื่องสำคัญของนักกอล์ฟมาก ที่เราไม่สามารถจะบรรยายออกมาได้ว่า คนไหนรู้สึกยังไงกับอะไรบ้าง โอเค ครับ
มีแอบหนักๆนิดนึงนะครับ
โอเคงั้นคือถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือว่าโปรบอกหนักแน่นอน เราจะไม่พยายามทำต่อไป เพราะว่าเหตุผลคืออย่างนี้
อืม
2 มันง่ายกว่าถูกไหมครับมันไม่หนักด้วยแถม
ครับผม
CG อยู่ด้านหลังมากกว่าโปร control ได้ง่ายกว่า
ครับผม
ตัวนี้อาจจะดูเพิ่มระยะขึ้นมาประมาณ 6-7 หลานั่นคือหมายถึงว่าเราต้อง
ครับ
adjust น้ำหนักตัวนี้ไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อให้เข้ากับตัวลายแค่นั้นเอง ซึ่งต่อไปคือมันเป็นเรื่อง fitting แล้ว
ครับ
ที่ลึกลงไปเรื่อยๆ ซึ่งนักกอล์ฟทุกคนก็สามารถทำได้ครับ ไม่จำเป็นต้องโปรบอสทำได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีวงสวิงที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ครับ
ความเร็วก็อาจจะไม่เท่าโปรบอสแต่แบบว่าก็อาจจะต้องแบบว่าดูก้านน้ำหนักอาจจะไม่ใช่ X แต่วิธีการอาจจะเหมือนกันก็ได้ 45 ปรับ
อืม
loft ปรับลายอาจจะเหมือนกันด้วยวิธีการตีเหมือนกันแต่
ครับ
club speed อาจจะไม่เหมือนกันก็คงจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แค่เราเลือกให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับนี่คือส่วนรุ่นต่อไป
ครับผม
ที่ผมอยากให้ลอง แล้วเหมาะกับมุมปะทะติดลบ ที่ spin สูงๆบ่อยๆ
<laughs>
จนถึงขั้นต้องใช้ loft 8เงี้ย
ครับ
เพื่อลด spin เงี้ย
จะเป็น TSR 4 นะครับผม
TSR 4ครับผม น้ำหนักที่ใช้กันอยู่โดยปกติของ TSR 4 คือด้านหน้าบวก 6 กรัม ด้านหลัง บวกลบ2นะครับนี่คือข้อสำคัญคือ เดี๋ยวเราลองทีนี้ตัวน้ำหนักตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นั่นคือเพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งจุดปะทะของหน้าไม้ของโปร
อืม ครับผม
นี่คืออย่างแรกใส่มัน standard ก่อน แต่ข้อสำคัญคือนักกอล์ฟที่ค่อนข้างจะแฮนดิแคปสูงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ารูปทรงของ CC มัน 430 อย่างนั้นมันเล็กกว่า
ใช่ครับ
โอกาสผิดพลาดมันมีเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเลือก 2 หรือ 3 ผมคิดว่ามัน cover ในเรื่องของการลด spin แต่ส่วนของโปร club speed เยอะ อาจจะต้องลด spin เยอะหน่อย โอเค
ผมแอบจดแล้วผมรู้สึกว่าหัวสวยมากครับ
เป็น นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่
โอ้โห
โปรจะรู้เลยว่าลูกมันฉีดออกไปแบบว่าอุ้ยลูกนี้ spin ต่ำแน่นอน
ขอฟัง spin ชัดๆหน่อยได้ไหมครับปอ
spin ตอนนี้ 2,007 แต่ flight ball เนี่ย height อ่ะ112 แต่ landing แค่ 39 คือหมายถึงว่า landing angle ไม่ชันนะ ผมยังบอกเลยว่าจริงๆ
อืม
โปรเป็นคนที่ตี launch ต่ำเพราะมุมปะทะติดลบใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้า spin ต่ำมากเกินไปลูกจะตกเร็ว
เท่ากับก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าค่า Optimize ของมัน
จะไม่ได้ carry ใช่ จะไม่ได้แค่
อื
carry ของมันอันนี้คือผมคิดว่าโปรลองตีสัก2ลูก
ม
ถ้าเรามอง dispersion หรือว่า control ได้ ทิศทางที่ดีมากโปรแทบจะไม่ต้องกลับ ถ้าอย่างโปรคงไม่ซีเรียสว่ามันจะเป็น 460 หรือ 430
ใช่ครับแต่แบบจดแล้วแบบอื้อหือคือหัวแบบดูแน่นดูสวยแบบ
ครับ
น่าตีมากเลยครับสำหรับ TSR 4นะครับ
ครับ โปรจะเห็นเลยว่าโปรสามารถ control มันเข้าเป้าได้อย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าขึ้นจากแบบว่าดูตัวเลขในจอเนี้ย โปรจะเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าโปรเชิญด้านนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราดูกันที่หน้าจอนี้โปรจะบอกว่าโอ้อย่างนี้ผมก็ฟิตสำเร็จแล้ว
ครับผม
ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะว่า 1 smash factor ของโปรค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ball speed เฉลี่ยของ TSR4 คือ 175 ไมล์
อื ม
spin rate เฉลี่ยออกมาแค่ 2,600 carry ส่วนใหญ่ total ส่วนใหญ่นะครับนี่คือแถม
โอ้โห
ทิศทาง ขาวคือ TSR 2 นะครับ
ครับ
นี่คือแน่นอนครับ TSR 2 แคบจริง แต่สุดท้ายก็คือ ระยะทาง
อื
ก็คือ flight ball ใช่ไหมครับ
ม
3 เราต้องแต่งมัน
ครับ
มากกว่านี้ อย่างนั้นคือถ้า 4 โอเคก็คือช่วยลด spin ได้แน่นอนเห็นเพราะว่าสังเกตได้ครับ
อืม
มุมปะทะของโปร
ติดลบใช่ไหมครับ
ติดลบ ดังนั้นคือมีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องลด
อืม
spin TSR 4 คือทำให้แบบ เคสของโปรเนี่ยเป็นเคสที่ดีมาก คืออย่างแรกก่อนคนคนนี้ต้องมี ball speed สูงนะครับ
ครับผม
อย่างแรกก่อนเพราะว่าการตีมุมกด ถ้า ball speed เราน้อยลูกมันก็ตกเร็ว
ครับ อ่า
เป็นเรื่องธรรมดาคือยังไงมันก็สั้นแน่ๆดังนั้นคือคนจะตีมุมกดได้
ครับ
พยายามตีมุมเสยดีกว่า ถ้าเราเป็นคนที่ club speed ไม่เยอะ ball speed น้อยๆแล้วก็ตีมุมเสยซะ
ครับ อืม
แก้ซะหน่อย ไม่ต้องพยายามใช้ TSR 4 ช่วยนะครับอันนี้คือ ถ้าเสยได้โปรก็จริงๆแล้วอ่ะตีได้ทุกหัวถ้าเรารู้สึกได้ แต่อันนี้ว่าประเด็นมันมีอย่างเดียวคือจะทำยังไงหาก้านง่ายสุดถ้าเราเลือกหัวง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเราเลือกหัวง่ายก้านจะใส่ง่ายๆเลย
อืม
เช่นเลือกก้านที่เราชอบ feeling ก็ได้
ฮะ
ไม่สนใจเพราะว่า spin ลดอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกหัวถูกนะครับ อย่างนี้คือถ้าเกิดว่า TSR 4โปรจะเลือกก้านได้เยอะมากนะ
อืม
เพราะดูจาก spin rate แต่ 3 หรือ 2 เนี่ย ผมว่า2อาจจะ spin rate สูงหน่อยเพราะว่ามันตาม character ของมันเพราะว่า club speed โปรสูงแล้วตี attack ลบ
ครับ
อันนั้นคือ 3 ก็อาจจะต้อง adjust 4 ก็คงจะง่ายเลยล่ะ
อ
เพราะว่า 3 นี่ต้องปรับ
ื ม
lie angle ให้โปรเลยก็คือจริงๆ เน้นความยาว
ครับ
ถ้าเกิดเราเทียบกันสเปค 4 หัวที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือ
ครับผม
มันตาม character เลยครับลด spin ด้วย 4 ของโปร
อื ม
ไม่แปลกใจเพราะว่าผมเห็นมุมปะทะตอนแรกก็คิดว่า 4 ก็น่าจะรู้สึกจะ control ง่ายกว่า ถ้าจะไม่ต้องทำอะไรมาก
สุดยอดไปเลยครับสำหรับ TSR 4 นะครับผม
ครับผมนั่นคือจะแนะนำว่าให้นักกอล์ฟทุกท่านนะครับ เอาไม้จองเวลาแล้วเอาไม้ของตัวเองมาหรือเจอทีมของเราที่ไปตามสนามไดครับ
ครับ ครับ
มีอุปกรณ์เหมือนกันให้ทดสอบนะครับ มี TrackMan ของทุกทีมที่เราไปไหนก็ตามนั่นคือทดสอบนะครับ
ครับ
ก็แค่เราจะรู้ว่าเราควรจะเลือก อันไหนที่มันเหมาะกับเรา
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นไม้ที่อยู่ในมือเราอยู่แล้วก็ได้ที่มันดีอยู่แล้วงั้นแต่เราควรจะทราบว่าจริงๆแล้วเฮ้ยตอนนี้เรา ควรจะเหมาะสมกับรุ่นไหนหรือว่าอะไรไง
เพราะว่าจริงๆแล้วในหัวแต่ละรุ่นหัวไม้แต่ละแบบแต่ละรุ่นที่ออกมานะครับ
ครับ ใช่
มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่ครับ
ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ทุก character มัน
ครับ
ยังไง ถ้าอยากมาผมต้อง booking ผ่านเว็บไซต์อะไรไหมครับโป
โอเค แนะนำให้เข้าเว็บไซต์ titleist.in.th นะครับ
ครับผม
พอดีว่าทางเลือกนี้พยายามไปเพจที่เป็นfitting นัดหมาย fitting นะครับ
ครับผม
ทีนี้นัดหมาย fitting ถ้าเกิดว่าเจาะจงที่ธนาซิตี้ก็คือเขาจะแยกเลยว่าธนาซิตี้นะครับ เราเรียก NFC ก็คือใน National Fitting Thailand นะครับ
ครับผม
Titleist National Fitting Thailand ส่วนถ้านักกอล์ฟที่ไม่สะดวกมาธนาซิตี้ก็มีทีมของเราเนี่ยครับทุกสัปดาห์ ก็คือจะมีไปตามสนามไดร์ต่างๆนะครับ search ได้ครับในตารางจะบอกเลยครับว่าทั้งเดือนเรามีไปไหนบ้าง ถ้าอยู่แถวๆทางกลับบ้านหรือใกล้ๆบ้าน
อืม ครับ
หรือพอมีเวลาที่แวะเวียนไปได้ เชิญได้เลยครับตามสนามไดร์ที่เราแวะไปนะครับ
ถ้าอยากมา test มาลองแวะมาลองเลยครับผม
ครับ
confirm ว่า ไกลแน่ครับ